ประเสริฐการ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตคณะทัศนมาตรศาสตร์หรือหมอสายตาค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนเพลงจะนำสิ่งที่ได้เรียนมาค่ะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถปฏิเสธได้เลยค่ะว่า สื่อโซเชียลมีเดียและโลกออนไลน์เนี่ยเข้ามามีบทบาทกับเรามากยิ่งขึ้น ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทางไลฟ์สดทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เข้ามา 80,000 คนแล้วนะคะ เยอะมากๆเลย งงเลยค่ะ วันนี้อยู่ดีๆคนก็เข้ามาเยอะนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะคุยสอบถามอะไรสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่สมพร คุณพี่สมพรอยากรู้ใช่ไหมคะว่าตอนนี้คุณพี่สมพรอายุ 50 ปีแล้วค่ะ มีปัญหาหนังตาตก คิ้วตก ศีรษะล้าน ช่วยแนะนำให้หน่อยได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ คุณแม่ของเพลินเพลงค่ะ ก็ประสบปัญหานี้เช่นกันค่ะ ด้วยความที่มีอายุเยอะมากขึ้นนะคะ ดังนั้นจึงทำให้เกิดปัญหาเพลินเพลงได้พาคุณแม่ค่ะ เข้าไปที่ธีรพรคลินิกค่ะ ซึ่งทางคุณหมอนะคะ ก็ได้แนะนำมาค่ะว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้หลายอย่างมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเติมไขมัน ดึงหน้า ดึงหน้าผากค่ะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้หน้าอิ่มฟูมากยิ่งขึ้น และลดการหย่อนคล้อยลงค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ที่ส่งกันเข้ามาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะพี่มิ้น ติดตามพี่มิ้นอยู่นะคะ วันนี้พี่มิ้นเราเข้ามาดูด้วย ก็เห็นพี่มิ้นค่ะทำตาสองชั้นมาแล้ว โอ้โห งานปัวงานปังมากค่ะ เดี๋ยวจะตามไปติดๆนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาลู่ทางอยู่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกไม้ที่ส่งมานะคะ โอ้ยใครคะเนี่ย อ๋อ พี่เพลงคะ หนูอยากทำตาค่ะ แต่ว่ายังอายุน้อยอยู่เลย ตอนนี้จะสามารถทำได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ ทางธีรพรคลินิกนะคะ ก็สามารถทำตาได้ตั้งแต่อายุ 20 ปีเลยค่ะ เพลงแนะนำที่นี่นะคะ เพราะว่าเขามีเทคนิคพิเศษค่ะ ที่เรียกว่า less is more ค่ะ เทคนิคนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่กรีดสั้นแผลเล็ก และล็อก 3 จุดค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แก้ว พี่แก้วก็เข้ามานะคะ เดี๋ยวนี้สวยขึ้นนะคะ เห็นลงรูปเมื่อเช้า คิดถึงนะคะ ไม่ค่อยได้เจอเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เห็นมีผู้เข้าชมเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ สนุกไหมคะวันนี้ แล้วก็ใครอยากถามอะไรจะถามเข้ามาได้เลยนะคะ อุ๊ย ตอนนี้มีคนถามเพิ่มมาอีกแล้วค่ะ น้องเพลงเรียนอยู่หมอสายตาใช่ไหมคะ เรามีปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงจะแก้ยังไงดีคะ ค่ะ จากสิ่งที่เพลงได้ศึกษามานะคะ กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรมค่ะ การใช้ชีวิตประจำวันนะคะ รวมไปถึงอายุที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ เพลงเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้ไปทำการปรึกษาคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เพลงอยากให้ทุกๆคนค่ะ ลองเข้าไปนะคะ ปรึกษาคุณหมอด้วยตนเองค่ะ เพราะว่าแต่ละเคสเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ แต่ขอย้ำเลยค่ะว่าทางธีรพรคลินิกเนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งในการทำศัลยกรรมตา2ชั้นค่ะ รวมไปถึงแผลไม่บวมไม่ช้ำที่สำคัญไม่ต้องพักฟื้นค่ะ โอ้ยคำถามนี้ฟินมากเลยค่ะทุกคน สวยขึ้นจังเลยค่ะไปทำขอบคุณค่ะ
ขอโทษทีนะครับหมดเวลาครั
แบตหมดค่ะขอบคุณนะคะ
บ ครับผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับ
ที่แบบว่าที่น้องเรียนมาเนี่ยค่ะจะสามารถร่วมงานกับคลินิกได้ไหมคะ
คือด้วยความที่เพลงเรียนสายตามาใช่ไหมคะก็คือจะให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะกับเรื่องดวงตาเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อตาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าส่งผลถึงการมองเห็นเลยแล้วเพลงก็เรียนเกี่ยวกับสายตาโดยตรงเพราะว่าหากเราสูญเสียกล้ามเนื้อตาไปเนี่ยค่ะก็จะสามารถทำให้เราสูญเสียการมองเห็นด้วยซึ่งเพลงคิดว่าสิ่งที่เพลงจะสามารถมาประยุกต์ได้คือการให้คำแนะนำค่ะว่าเราควรจะ ใช้ชีวิตยังไงควรจะเริ่มต้นจากการ แก้ไขยังไงหากว่าเราประสบปัญหานี้ เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบที่ส่งผลเสียในภายหลังนั่นเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ